สรุป live patch Honkai Star Rail Patch 3.2 ครบรอบ 2 ปีที่บอกเลยว่าของแจกมหาศาล และก็การปรับปรุงที่มีอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งจะมีอะไรอัปเดตมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาแล้วกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ปรับลดราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคา ถูกกว่าเติมเองอีกมากๆแน่นอน คุ้มสุดๆ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 25%พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น Lucky Coin ซีซั่น3 เติมเสร็จแจก 3 เด้ง แจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก1แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย มาเริ่มกันด้วยที่ตัวละครใหม่อย่างน้องข้าวแคสไลนั่นเอง ตัวละครควอนตัมผ่านความทรงจำน้องข้าวเนี่ยจะมี summon ของตัวเองเป็นมังกร ซึ่งเวลาที่ตัวมังกรตีเนี่ยมันจะใช้เลือดของตัวเองในการพ่นไฟออกมา ซึ่งเราสามารถควบคุมได้ว่าเราจะพ่นไฟนานเท่าไหร่ พอยิ่งพ่นเยอะก็ยิ่งใช้เลือดเยอะ ซึ่งตอนที่มีมังกรอยู่ในสนามเนี่ยน้องข้าวจะสามารถใช้ skill แบบ enchant ได้ ซึ่งมันจะทำการกินเลือดเพื่อนร่วมทีมแบบเยอะมากๆ ตอนที่น้องข้าวใช้ skill แบบ enchant เนี่ยก็จะฟื้นเลือดให้กับมังกรและก็ทำ damage ได้เยอะขึ้นด้วย ซึ่งตอนที่มังกรเลือดหมดเนี่ยมันก็จะระเบิดตัวเองทำ damage และก็ heal ให้กับทั้งทีม การ heal เนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไร คุณก็ต้องใส่ตัว heal ลงไปอยู่ดี ซึ่งเราจะเรียกมังกรออกมาได้เนี่ยจากท่าไม้ตายของน้องข้าวเท่านั้น ซึ่งการจะเก็บท่าไม้ตายได้เนี่ยเราจะสามารถเก็บพลังงานได้จากการที่เพื่อนของเราเสียเลือด เทคนิคของน้องข้าวกดแล้วจะทำให้มอนหลับ ซึ่งหลังจากเรากดเทคนิคแล้วตีใส่มอนเนี่ยตอนเข้าไปสู้ข้าวจะทำการเสกมังกรออกมาทันที และความสามารถอย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าหากคุณมีน้องข้าวใน ID เนี่ย ถ้าหากมีเพื่อนคนใดในทีมก็ตามที่ตายเนี่ย เพื่อนคนนั้นจะไม่ตายทันที มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ผีเสื้อแบบนี้เนี่ยซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถกดฮิลหรือว่ากดโล่เพื่อทำการฟื้นคืนชีพเพื่อนขึ้นมาได้ ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันดีมากเลยนะครับ แต่ผมแค่ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงทำ mechanic แบบนี้ขึ้นมานะมันดูขี้โกงมากเลยนะ ตัวละคร 5 ดาวอีกหนึ่งตัวที่มาใน patch เดียวกันอย่างอานาซาธาตุลมผาดปัญญา การตีของอานาซาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตีปกติหรือว่า skill เนี่ยก็จะสามารถแปะธาตุที่หัวมอนได้ ซึ่งตัวธาตุเนี่ยมันจะทำการสุ่มแปะเอานะ และถ้าเราแปะธาตุไปเรื่อยๆจนธาตุบนหัวมอนเนี่ยมีตั้งแต่ 5 อันขึ้นไป มอนตัวนั้นก็จะมีสัญลักษณ์สีเขียวๆอันนี้ติดอยู่ที่หัว ซึ่งเวลาอานาซาตีใส่มอนตัวที่มีสัญลักษณ์เนี่ยพี่แกก็จะทำการตีซ้ำอีกหนึ่งทีคำว่าตีซ้ำเนี่ยคือสมมุติว่าคุณกด skill พี่แกใส่มอนตัวนั้น1ที พี่แกจะทำการ skill แถม1ที ซึ่งในทางกลับกันครับ ถ้าคุณกดตีปกติใส่ พี่แกก็จะทำการตีปกติแถม คือถ้าคุณกดอะไรไปพี่แกก็จะกดอันนั้นซ้ำอีกหนึ่งทีนะคือเป็นการตีแบบ1แถม1อะนะ ซึ่งเวลาตีใส่มอนที่ติดสัญลักษณ์เนี่ยก็จะทำ damage ได้เยอะขึ้นด้วย ตัวท่าไม้ตายเนี่ยกดแล้วก็จะทำการแปะธาตุที่หัวมอนทันที7ธาตุแล้วก็จะทำการแช่แข็งมอนไม่ให้ขยับด้วย ซึ่งถ้าจาก live patch แล้วเนี่ยซึ่งมันก็ไม่ได้มีเงื่อนไขนะว่าเราจะต้องมีอัตราสถานะเพื่อแช่แข็งมอนไหม แต่ Official เขาบอกแค่นี้น่ะ แต่ถ้ารู้แค่นี้ก็คือพี่แกก็คงจะแรงแบบวัวตายควายล้ม แล้วก็แช่แข็งมอนได้แบบง่ายๆ สบายๆ ก็ต้องบอกเลยว่า damage น่าจะโม้อยู่นะ พี่แกเนี่ย มาในส่วนของตู้กาชา ครึ่งแรกจะเป็นน้องข้าว และ rerun 3 ตัวได้แก่ ฟูเก เจียวชิว และก็อาเชรอน ส่วนครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นตู้ของอานาซา และก็ rerun ของดรเรโช เนื้อเรื่องหลักก็แน่นอนว่ายังมีอยู่ ให้เราได้ไปไขความลับของน้องข้าว อานาซา และกระดาวนี้กันต่อนะซึ่งภายในเนื้อเรื่องใหม่เนี่ยก็จะมีบอสใหม่มาอีกหนึ่งตัว คล้ายๆกับมังกรก้อนอันนี้เนี่ยแหละ ซึ่งความสามารถตอนนี้เนี่ยอธิบายตอนนี้ไปก็ไม่รู้ว่าจะรู้ไปทำไม เอาเป็นว่าไปเจอมันในเกมค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะ แต่ถ้าสรุปง่ายๆ ก็บอสใหม่เนี่ยถ้ายิ่งเราเลือดน้อย เรายิ่งตีมันได้แรงประมาณนั้นละกัน กิจกรรมกิจแรกก็จะเป็นกิจแมวน้ำที่ให้ผู้เล่นสามารถ PVP กันเองได้ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับตอนกิจกรรมนกกระดาษที่มันเปิดให้แค่แป๊บเดียว กิจนี้เนี่ยเปิดให้ซัดกันเองได้นานกว่าเดิม ซึ่งจากการคาดการณ์เนี่ยผมว่าเขาน่าจะเปิดแบบตลอดกาลเลยนะ ดูตอนกิจกรรมเข้าอีกที ซึ่งพอเล่นกิจจบเนี่ยเราก็จะได้น้องคิเมร่ามาเป็นสัตว์เลี้ยงเอามาเดินตามต้อยๆได้ กิจต่อมาก็จะเป็นกิจขายตัวละครครับ มีด่านให้โชว์ของ แค่คุณทำตาม buff ด่านให้ได้ก็พอแล้วนะ่ะ ซึ่งตัวกิจเนี่ยมันก็ reuse ใช้มา 3 รอบละ รอบนี้ก็รอบที่ 4 ละ เราคงจะไม่ต้องอธิบายเยอะหรอกเนาะ มีการปรับให้เราสามารถย่อย relic แบบ auto ได้เลย เลือกได้ว่าจะย่อยตั้งแต่ 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว เวลาที่เราฟาร์มเนี่ยเราจะได้มีที่เก็บ relic เยอะขึ้น ไม่เปลืองที่นะมาในส่วนของกิจกรรมครบรอบ 2 ปีที่บอกเลยว่า เยอะโคตรกิจแรกจะเป็นกิจตั้งร้านหาเงิน คิดง่ายๆ ก็คล้ายๆกับเกมสร้างเมืองนะครับ มีอัพร้านใส่ buff นู่นนี่ มีคนนู่นคนนี่มาหา มีมินิเกมนิดหน่อย แล้วพอเล่นเสร็จเนี่ยก็จะมีแจก light cone 4ดาวฟรีของผาดปัญญานะและใช่ครับเป็นกิจครบรอบปีทั้งทีเนี่ยกิจนี้ก็เล่นกันทั้งเซิร์ฟนะครับพอทั้งเซิร์ฟทำได้ถึงเป้าเกมก็จะทำการแจก buff ต่างๆให้กับเรา ต่อมา login แจก 20 roll ง่ายๆครับไม่มีอะไร login 7 วัน 20 roll ชิวๆแล้วก็วันที่ 26 เมษายนเนี่ยก็ได้อีก 1,600 เพชรกับอีก 10 ขวดพลังงาน บอกเลยว่าแจกกันแบบจุกๆเลยนะมาพร้อมกับคูณ 3 ของ relic และประดับได้เวลาให้เราฟาร์มหาขยะได้แบบ 3 เท่า จะได้มีของไว้ใส่ให้กับน้องข้าวแล้วก็อนาซานะกิจกรรมย้อนรอยว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง ซึ่งตัวกิจกรรมเนี่ยผมคิดว่าเราก็น่าจะแค่กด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 ให้มันผ่านๆไปเราก็ได้เพชรแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีอะไรยุ่งยาก จริง ๆ ในส่วนกิจกรรมออฟไลน์เนี่ยหรือกิจกรรมนอกเกมเนี่ยมันก็มีเยอะอยู่นะ ทั้งคอนเสิร์ต collab กับชานม collab กับมือถือ เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ส่วนนี้เนี่ยไปดูในเพจ Official ดีกว่านะและเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งคือตอนอัพ patch 3.2 มาเนี่ยเขาจะมีให้เลือกระหว่างรวนเหมยกับหลัวชาฟรี 1 ตัว แค่คุณเข้าเกมมาตอน patch 3.2 ถึง 3.4 เนี่ย คุณก็ได้เลือกไปเลย 1 ตัวฟรีๆ ซึ่งเกมเนี่ยก็ได้เพิ่มระบบถ้าคุณเปิดตัวละครเกินจาก E6 มาเนี่ย คุณจะสามารถเอามาแลกเป็นเม็ดสีเทาได้ 1 อัน ซึ่งตัวเม็ดสีเทานี้เนี่ยเราสามารถเก็บ 2 อัน เพื่อเอาไปแลกเป็นเม็ดสีทอง 1 อันได้ ซึ่งตัวเม็ดสีทองเนี่ยเราก็เอาไว้ใช้เลือกตัวละคร 5 ดาวได้นะซึ่งถามว่าเลือกใครได้บ้าง ก็ถ้าตามที่ Official ประกาศมันก็จะมีลวนเหมยหลัวชา แล้วก็พวกตัวหลุด rate 5ดาว 7 ตัวเก่านั่นแหละ ซึ่งพอพูดถึงตัวหลุด rate เนี่ยเกมก็ได้ปรับตัวละครถาวรเพิ่มเข้ามาหรือก็คือตัวละครหลุด rate นั่นแหละ พี่แกก็เพิ่มเซเล่เบลดแล้วก็ฟูชวนเข้ามา ซึ่งโดยรวมเนี่ยตัวหลุด rate มันจะกลายเป็น10 ตัวใช่ไหม แต่ว่าเขาจะให้เราเลือกก่อนเปิดกาชามาแค่ 7 ตัวเท่านั้น จากทั้งหมด 10 ตัว อยากได้ใครใน 7 ตัวนี้เป็นตัวหลุด rate ก็เลือกเอาเลยครับ เมื่อกี้ที่บอกไปมีร้านซื้อตัวละคร 5 ดาวแล้ว light cone 5 ดาวเองก็มีร้านซื้อเหมือนกัน ซึ่งมันจะเป็นของตัวหลุด rate ทั้งหมด 10 ตัว แล้วก็เป็นของลวนเหมยหลัวชาด้วยที่จะมีในร้านน่ะ ซึ่งสกุลเงินที่ใช้ในการแลกเนี่ยมันใช้ตั้ง 4 อันกว่าเราจะซื้อ light cone ได้อันหนึ่งอ่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหานานมากๆ ตัวเศษเนี่ยถ้าผมจดโพยมาไม่ผิดมันสามารถหาได้จากการเติม แล้วก็ BP แบบปกติ แล้วก็ BP แบบเติมนะครับ patch ใหม่มาแบบนี้ก็ทำการรีเติมคูณ 2 ไปพร้อมกันด้วย และถ้าหากคุณเติมเยอะเนี่ยเกมก็จะมีของรางวัลให้ตามที่คุณเห็นเลยนะ่ะยิ่งคุณเติมเยอะรางวัลก็ได้เยอะขึ้น เอาไว้สำหรับพวกวานนะ แล้วมาในเรื่องการปรับตัวละครเนี่ยเขาก็บอกว่าจะปรับซิลเวอร์วูฟเบลดคาฟก้า แล้วก็จิงลิ่วส่วนว่าเขาจะปรับอะไรปรับแบบไหน เราคงจะต้องรอต่อไปเนี่ยเพราะเขาจะบอกใน patch ต่อไปเนี่ยและมีการบอกไกลๆด้วยว่าปีนี้จะมีแจกตัวละคร 5 ดาวอีกแล้ว ไม่รู้นะว่าจะเป็นใครใช่ตัว collab หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ ซึ่งการแจกเนี่ยก็น่าจะแบบเดียวกับดรเรโชเลย แค่เรา login เข้ามารับตัวละคร แค่นั้นจบด้านเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีการปรับปรุงเช่นกัน เขาไม่บอกว่าจะทำให้ตัวแอนิเมชันเนี่ยที่เขามักจะอัพลงใน YouTube เนี่ยมันมาเป็นส่วนหนึ่ง มันเป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักของเกม คือแต่ก่อนเนี่ยเนื้อเรื่องในแอนิเมชันพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องในอดีต เป็นเนื้อเรื่องในอีกมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะดูแอนิเมชันที่เขาลงมาใน YouTube เนี่ยก็เล่นเนื้อเรื่องให้มันเรียบร้อยก่อนค่อยมาดูแล้วกันนะ เดี๋ยวจะโดน spoil ซะก่อนเปล่าๆนะ patch 3.3ถึง3.4 เนี่ยจะมีแอนิเมชันให้ดู ความเป็นไปเป็นมาของเพื่อนเก่าของเรา ใครโดนจับไปบ้าง ใครไปที่ไหน เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กัน ซึ่งเฮียไก่ย่างเนี่ยก็มี spoil ไกลๆด้วยนะว่ามีนากับตั้นเหิงเนี่ยจะได้ร่างใหม่ด้วยนะ มีนานอนเป็นผักขนาดนั้นก็น่าจะได้ร่างใหม่แหละ แต่ตั้นเหิงเนี่ยเอาร่างไหนมาอีกวะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ รอดูแล้วกันยังเนื้อเรื่องยังไม่หมดครับผม ตอน 3.8 เนี่ยจะมีเนื้อเรื่องของพินาโคนีตอนสุดท้ายเข้ามา ชื่อว่าภารกิจจุดจบ ซึ่งมันก็จะเล่าส่วนอื่นๆ ที่ไม่ทันได้เล่าเยอะพอควรตอนที่เรายังอยู่ในพินาโคนีเนี่ยเขาก็จะเอาส่วนนั้นๆเอามาเล่าให้เราดู ยกตัวอย่างเช่น พวกแก๊งนักล่าสเตลลอนว่ามาทำไมมาจากไหน กลุ่มมาร์คฟูพวกสปาร์เคิลอะไรอย่างนั้น และก็หมดแล้วครับสำหรับ patch 3.2 ต้องบอกเลยว่าอัปเดตเยอะมากๆ แจกก็เยอะเช่นกันเรียกได้ว่าเห็นครั้งแรกก็ทึ่งเลยที่มีการแจกลวนเหมยลัวชาอะไรอย่างนั้น แต่ก็นั่นแหละครับ ครบรอบ 2 ปีทันทีมันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆบ้างอะนะ ใครรอเปิดตัวละครไหนก็เก็บเพชรไว้ให้พร้อมแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าคุณอยากได้ละเอียดแบบยิบยิบเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์HoYoLAB ไว้แล้วกัน Official เขามีอธิบายเรื่องตู้ซื้อตัวละคร 5 ดาว ตู้ซื้อ light cone 5 ดาวแบบละเอียดยิบเลยนะผมไม่อยากเอามาพูดอะเดี๋ยวมันยาวอะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้เพิ่มเนี่ยก็ไปดูในลิงก์ข้างล่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย กดไลค์กด sub ด้วย